แบบประเมิน สัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนมีการประชุมให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่านเขียน ปฏิบัติโดยวิธีที่หลากหลาย และต่อเนื่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติโดยวิธีการหลากหลายและต่อเนื่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการวางแผนนิเทศและติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการสรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผลการดำเนินงาน นักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านและเรียนวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการเผยแพร่ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับ แข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาสำโรงสอง ชนะเลิศการคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง สาม ชนะเลิศการท่องอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ชนะเลิศ การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ตัวแทนกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาสำโรงสองเข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนมีการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล พัฒนาครู พัฒนานักเรียน โดยด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย และมีระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาชนสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ของการศึกษา สี่จุดหนึ่ง การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและปฏิบัติตามแผนอย่างถูกต้อง มีการบริหารงานงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบการเงินและพัสดุ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำโครงการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องความต้องการความจำเป็น มีการเล่ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผล การพัฒนาและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ และครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานตามระเบียบกฎหมายที่ทางราชการมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประพฤติปฏิบัติตามระเบียบบริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ยึดประโยชน์ของทางราชการเน้นการมีส่วนร่วมโครงการพัฒนาส่งเสริมผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลตามหลักธรรมาภิบาลภายใต้โรงเรียนสุจริต ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดีและมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบและจัดทำแผนการรับนักเรียนโดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน ระบบ เอส เอ็ม เอส เอส มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจังทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน มีการติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีโครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน แนะแนวเรียนต่อ ช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส นักเรียนพิเศษ และชุมชนสัมพันธ์ นักเรียนได้เข้าเรียน หรือการรับนักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละร้อย อนุบาลหนึ่ง จำนวน เจ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงานและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้องทราบ มีร่องรอยหลักฐานปรากฏชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ และนักเรียนที่จบชั้นป หก จำนวน หก คน ได้ศึกษาต่อชั้น ม หนึ่ง โรงเรียนบ้านคอน้อยร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพท ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษาโดยเฉพาะการปฏิบัติตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามโครงการพัฒนางานตามจุดเน้นแนวทางปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ สอง ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก สี่ โรงเรียนคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที การนำดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนรู้ หก หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เจ็ด การพัฒนาครูให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และ แปด เขตก้าวหน้าเพื่อการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทีมงานคุณภาพกระแอกน้อยทุกท่านที่ช่วยขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านกระแอกน้อยให้บรรลุตามเป้าหมาย วัตถุประสงค์ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพท และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีคุณภาพ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน